ของเก่าก็หลุดไปของใหม่ก็รักษาไว้ไม่ได้ เห็นลูกโป่ง ก็ทำให้นึกถึงคำที่เขาพูดกันว่าที่ลูกโป่งหลุดมือเราไป เป็นเพราะว่าลูกโป่งลอยได้ หรือเป็นเพราะว่ามือเราจับไม่มั่นคงเอง บางทีนะ ก็มัวแต่โทษว่าคงเพราะลูกโป่งมั้งที่ลอยได้เนี่ย จึงหลุดมือเราไป หรือเป็นเพราะว่า มือเราเนี่ยจับไม่มั่นคง ยังมีลูกโป่งอีกหลายลูกที่กำลังหล่นมาใส่มือเรา แต่เราก็มัวแต่นั่งเสียเวลาด้วยความเสียอกเสียใจ ใช่ไหมโยมว่าเสียอกเสียใจว่าไม่น่าเลยที่หลุดมือไปมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ตั้งสติอยู่กับปัจจุบันเพราะจิตมันกำลังฟุ้งซ่าน จิตกำลังฟุ้งซ่านกับความรู้สึกเสียดายว่าลูกโป่งหลุดมือเราไป พอลูกโป่งลอยได้มั้งพอมือเราจับไม่มั่นคงมั้งมัวแต่ฟุ้งซ่านอยู่กับเรื่องนั้นๆจริงอยู่กำลังหาเหตุผลในการที่ทำยังไงลูกโป่งจะไม่หลุดมือ แต่เหตุผลเหล่านั้นนะบางทีคิดแบบฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านมากไปพอฟุ้งซ่านมากไปก็เลยกลายเป็นว่า เรื่องต่อไปที่เข้ามาสู่ชีวิตเราที่เราต้องรับผิดชอบเนี่ย จิตฟุ้งซ่านก็ ไม่มีคุณภาพมากพอที่จะรักษาลูกโป่งลูกต่อไปไว้ได้ แต่ถ้าเราตั้งใจไว้ว่า หลุดมือไปแล้วก็หลุดไป ลูกโป่งลูกอื่นหลุดไปแล้วก็หลุดไปครั้งที่แล้วมือเรากำลังเราอ่อนล้าไปนิดนึงเราตั้งสติน้อยไปหน่อยนึง ไม่เป็นไรหลุดแล้วหลุดไป ครั้งที่แล้วผ่านมามือเราพลาดก็ไม่เป็นไรมันจะเหตุผลไหนไม่รู้แต่เราตั้งสติให้ดีๆ เดี๋ยวมีเหตุผลใหม่มีอะไรใหม่ที่จะเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบ เราจะระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิม เราจะเรียนรู้ว่าสิ่งนี้เขาลอยได้นะ สิ่งนี้เขามีคุณสมบัติแบบนี้นะ และสิ่งนี้มันมีกำลังมากพอไหมที่มันจะรักษาไว้ได้เรามาเป็นเทรนเนอร์มือเราให้มันแข็งแรงดีกว่า เรามาเรียนรู้สิ่งนี้ว่าเขามีคุณสมบัติอย่างไรดีกว่าแล้ว ก็ ตั้งสติ นิ่งๆไม่ฟุ้งซ่านจนกระทั่งว่า ของเก่าก็หลุดไปของใหม่ก็รักษาไว้ไม่ได้ ความฟุ้งซ่านของใจเป็นปัญหาร้ายที่ทำให้คน ไม่ได้ในสิ่งที่ควรจะได้จริงๆ ธรรมะวันนี้กับลูกโป่ง